ทางภาคอีสานก็จะเริ่มทำกัน ก็ทอผ้าทางอีสานก็ทอผ้า วิ่งนั่นแหละ ทอผ้าปั่นได้ นั่นแล้วก็ทำเป็นผืน ภาคกลางเขาทอกันไม่เป็นนะ อีสานเขาเขาทอผ้าเขาทอผ้ากัน ทอผ้าผืนหนึ่ง ตอนนี้ชอบกฐินต้องเย็บ เย็บกันวันนั้น ย้อมกันวันนั้น เสร็จวันนั้นไม่เกินเที่ยงคืน ไม่เกินเที่ยงคืน เย็บ ย้อมเสร็จในวันนั้น ย้อม ถึงจะมีสามผืนสบงก็ได้ จีวรก็ได้สังฆติก็ได้ ใช่
ปีนี้ไม่มีนะ
มีครับ
ทีนี้มีเป็นชุดเลย
มี
มีก็ยังรักษายังมีอยู่
วัดวัดวัดป่าร้อยปีแล้วครับ ครูบากล้อง
อืม ก็ธรรมเนียมทางทางนั้นเขาก็ยังรักษากัน ย่อมผ้าขาวเป็นเขา สบงมือจีวรของตีน ตอนนี้ก็เย็บอยู่ประจำก่อน
พ่อเย็บเย็บผ้าเป็นด้วยเหรอ
โอ้เป็นตั้งแต่เป็นเณรนู่นน่ะ เป็นตั้งแต่วัดธรรมมงคล
อ๋อ เอาสักปีไหมหลวงพ่อ
ทำ นะ
เอาสักปีไหมสุดเลยผิด
โอ้ยไม่ไหวแล้วตอนนี้ตาไม่ดีแล้ว
ไม่เคยเย็บ มันงานที่ว่า
อ๋อ
วัดธรรมมงคลน่ะ
แล้ววัดธรรมเย็บไหม
ฮะ
วัดธรรมเย็บไหม
วัดธรรมมงคลน่ะสมัยก่อนน่ะเย็บ
ครับสมัยก่อน
โอ้เย็บแจกพระกันเลยก็มีผ้าเป็นไม้ไม้เลยเป็นพักๆเลย
อ๋อ แล้วย้อมย้อมมันนั้นเลยใช่ไหม
ก่อนที่ ย้อมมานั่ง
อ๋อ
เย็บย้อม แล้วก็กลางกฐิน
พี่หน้าสีจีวรหลวงพ่อไม่ค่อยเหมือน
ก่อนนี้ก็ใช้ผ้าขาว
ครับ
ขาวเมื่อก่อนนี้ใช้
สีจีวรหลวงพ่อจะเข้มๆสมัยก่อน
ผ้า ผ้าอะไร ผ้า อะไร
สมัยมัสลิน
ไม่ใช่
ป่ามัสลิน
ผ้าตังโพไล่ ผ้าอะไรอย่างนี้
เหมือนว่าฝ้ายใช่ไหมหลวงพ่อ
เมื่อก่อนนี้ก็ใช้ เอาผ้าขาวมาทอดกันผ้าขาว
ครับ
เมื่อก่อนมันขาว
ไม่ใช่ ก็ป่าก็ฝ้าย
เออผ้า ไม่เรียก
ผ้าธรรมชาติอะไรนะ ผ้าไหม
ผ้าลิงเขียวผ้าผ้าผ้าลิงเขียว
ยากย้อมยากผลิตยาก
ลิงเขียว โอ้ยก่อนนี่เย็บ
ย้อมนี่ใช้เปลือกไม้ดู
ก่อนนี่วัดทางคนเย็บแจกพระกัน เป็นร้อยๆตัวก่อน
อ๋อ
ช่วยกันทำ
มันจำเป็นต้องวันเดียวไหมหลวงพ่อว่าให้เสร็จ ไม่จำเป็นใช่ไหม
โอ้ ยแต่เย็บกฐินนี่มันต้องวันเสร็จวันนั้น
เสร็จวันนั้นใช่ไหม
ถอดวันนั้นแล้วก็
เย็บย้อม
เย็บย้อมเสร็จวันนั้น
โอ้ยอย่างนี้ต้องช่วยกันเยอะ
ช่วยกันในกฐินคือความสามัคคี
จับกันหลายคนนะ
ช่วยกันทำ
ไม่ใช่ต้องช่วย
อีกองค์หนึ่ง
องค์หนึ่งตีเขาเรียกอะไรตี
องค์หนึ่งตัดอีกองค์หนึ่ง
ตีกฐินนั่นแหละเรียกอะไรเรียกกฐิน
เออเนี่ยก็ช่วยกันกฐินคือความที่ร่วมกันช่วยกันทำ
ก็ดึง
โอ้ยเย็บที่วัดธรรมคนน่ะ เหยียบกันทั้งคืนปีเที่ยงคืนเนี่ยเนี่ย
เช่สมัยก่อนไม่มีเป็นที่เป็นแบบมอเตอร์
ก่อน นี่
ใช้เหยียบใช่ไหม
ตอนแรกเหยียบตอนหลังๆมาใช้มอเตอร์
ใช้เหยียบใช่ไหม
หลังๆมาใช้มอเตอร์
ตอนหลังมีใช่ไหมที่เป็นมอเตอร์
เออมอเตอร์
ยังทานที่บ้านติงเกอร์
เออ
จากติงเกอร์
เออจากนั้นที่วัดธรรมคนมีตั้งหลายคันมีตั้งหลายคัน
โหถ้าเหยียบแล้วไม่รู้
เหยียบนี่มัน
กว่าจะ
ช้า
กว่าจะเสร็จแล้วมันไม่สม่ำเสมอด้วยนะหลวงพ่อนะ
ไม่เสมอ
เคยใช้อยู่ที่บ้าน
อืม
เด็กๆผมก็เย็บผ้า
นะ
เด็กๆทำเล่นๆ
แจกพระกันสมัยก่อนเย็บแจกพระแล้วทำแจกกำแพงแสนในก่อนนะ ก่อนจะเข้าทีนี้ก็เอาที่เย็บไว้ก่อน
ครับ
จีวรแจกพระทุกองค์พระเณรทุกองค์ในบ้าน
ครับ
หลายมาก นี่เป็นตั้งแต่เป็นเณร เปิดหัดตั้งแต่เป็นเณรมีเป็นหมดแล้วตอนนี้
เก่งแล้วเป็นลูกศิษย์หลวงพ่ออีกอย่าง
นะ
เป็นเก่งแล้วลูกศิษย์หลวงพ่ออีกอย่างต้องทำได้ทุกอย่าง
เออ เป็นบริการบริขารการใช้เย็บเองนะทำเองนะ
ใช่ เออ
กด
กดเหรอ
กดจะทำเอง ก่อน ทำเลย
ไม่ฝาดอะไรเห็นยังทำเลยว่าทำ
ไม่ปาดก็ทำไม่ปาดก็ไม่ค่อยไม่ปาดไม่ค่อยจะทำ
ฝาดทำไม่ดีไม่มีลุยเลยนะแบบผมได้เห็นผมเป็นพัน
เออเขามัดเขามัด ผมไม่ค่อยจะทำแล้ว
ถี่ยิบเลยทีละอันทีละอัน
ทำมัด ตอนนี้มีหน้าที่ทุน
ทุน
ทุนผ้าหลวงพ่อวิริยัง
ทุนผ้า ครับอ๋อทุนผ้า
ทุนผ้าบางที มันเป็นรูเนี่ยทุนเย็บไม่ได้ทุน
ใส่คลองใช่ไหมหลวงพ่อ
ใจคอเนี่ยเป็นรูเป็นอะไรไม่ได้
ต้อง อ่าใช่
ท่านทุน
งั้นเขาเรียกอะไรนะอาบัติ
เป็นหมดอ่ะตอน
ต้องคอยดูด้วยนะ
ไปดูก่อนนี่
ถ้าถ้าถ้าไม่เห็นไม่อะไรเลย
ก่อนนี้รับหน้าที่เนี่ยเพราะสมัยก่อนหลวงพ่อวิริยังท่านสูบบุหรี่อ่ะ
ซิก้า
ที่กล้าที่กล้า บางทีตกคุยกับโยมเนี่ยคุยแล้วก็สูบบุหรี่ปั๊บมันเรียกเอ้ยคน
ไอ้นั่นมันหล่น เออมันหล่นมันหล่นขี้บุหรี่ ซิก้ามันจะหล่นหล่น
เออ ที่กล้า ทำเป็นรูเป็นรูรูเล็กๆอ่ะมันเย็บปากไม่ได้แต่คุณ
ครับ ใช่
หัดมาตั้งแต่เป็นเณร เย็บแต่ลงบา ลงบาแล้วนี่เป็นบริการเย็บกระติกน้ำ เย็บกระติกน้ำ
พ่อวิยังละเอียดไหม
นะ
ละเอียดไหมเหมือนหลวงปู่มั่นไหม ละเอียดไหม
อ๋อหลวงพ่อจะไม่ได้บอกไม่ได้บอกนั่นหรอก
ไม่ได้ละเอียดเหมือนหลวงปู่มั่นนะฮะ
ไม่ใช่หลวงพ่อหลวงพ่อวิยังไม่ได้
ถ้าเป็นแบบหลวงปู่มั่นเลย
ไม่นั่นหรอก พระที่เป็นพระด้วยกันพระด้วยกันเป็นนั่นเยอะ
แต่ท่านเป็นระเบียบนะ
เออ
โอ้ย บอกพระอุปถากของหมดวางตรงไหนท่านจะรู้เลยวางตรงไหนตรงไหนของประจำเดี๋ยวตอนหลังๆมาท่านไม่นั่นนะแต่เป็นถ้าเป็นสมัยก่อนท่านท่านระเบียบ
อ๋อ ตอนนี้ท่านอยู่กับท่านสมัยก่อน
ดุไหมสมัยก่อนดุไหมหลวงพ่อวิยัง
นะ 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 นะ
หลวงพ่อวิยังดุ
ไม่ดูหรอกดูแต่ต้องทำผิดมันดู
ไม่ดุ อ๋อ
ไม่ทำผิดมันไม่ดูเลย
<laughs> แสดงว่าหลวงพ่อไม่ค่อยทำผิดใช่ไหม
อยู่ อยู่อยู่กับท่านไม่เคยเดินดูเลยนะอยู่กับท่านมา
อ๋อ อย่างเงี้ยดี
ไม่เคย
เออ
ไม่เคยท่านบอกเตือนทำอย่างนั้นนะเนรทำอย่างนั้นนะ
ครับ
จำคำสอนของท่านไว้ ไม่ได้ไปทำผิดอะไรอย่างนี้ แต่ครูบาอาจารย์ดูก็ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรนะท่านถือว่าดูหมายถึงท่านให้พร
ครับ
ดูให้เราได้ดีอ่ะไม่ใช่ดูแบบความโกรธนะไม่ใช่อย่างนั้น
อ่า ใช่ใช่
เตือนเตือนสติให้
ใช่
จารย์คำจารย์ไทย
อ๋อ
ก่อนเนี่ยโดนนั่นนะ บางทีเนนไปตนไปเล่นอะไรเนี่ย
<laughs>
เพราะอาจารย์คำกับเออาจารย์ชัยวัดราคานะ
ครับ
ใช่
<laughs>
ไม่ปล่อยเนนไปทำอย่างนั้นหรอก
อ๋อต้องโดนก่อนเน้นไม่โดน
โดนโดน
อ๋อ
เออ
อาจารย์โดนก่อน
เออ
คอยไม่ดูเนน
เพราะท่านท่านมอบหน้าที่ให้อาจารย์ชัยเป็นคนดูแลพระเนร อันนี้เนรมันไปตอนไปอะไรไปทำอะไรไม่ถูกไม่ต้องอะไร
ครับ
ไม่ได้ด่าเนรด่าท่านชัย
<laughs>
ท่านชัย
ไม่ดูเนน
ถ้าไม่ปล่อยเนรไปทำอย่างนั้นนะไม่ดู โอ้ เดี๋ยวก็ท่านมาไม่เคยเดินไม่เคยเดิน ขนาดที่ว่าจะโดนดุแต่ก็ไม่ดู เคย ตีระฆังผิดเวลา
ตีละครั้งผิดเวลา
เออตอนนั้น ตีระฆังตีสาม ตอนตีสามตีตีสามมันไป
หมดตื่นหมดเลย
ตีระฆังไปนั่งสมาธิกันตลา วันนั้นมันนอนเผลอไปไงหลับกันไม่รู้เรื่อง
แล้วนาฬิกาไม่ดู
ไม่ได้ดูตื่นมามันรู้สึกมันเงียบเงียบมันเงียบเงียบ
ตื่นมาตกใจ อ๋อ
มันเงียบเงียบไปเลย ผ่านเดินมาจากกุฏิก็ผ่านระฆัง
อ่า
นี่ว่าเขายังไม่ไปศาลากัน
หรือว่าทำไมมันเงียบ
ระฆังมัน มันอยู่ตรงกุฏิท่านหลวงพ่อวิริยังไปเลยทางเดินมา
ครับ
ถึงกันไม่ว่ามันมีใครมองไปศาลาไฟมันยังไม่ติด
ครับ
ถึงก็กวาดนั่งนั่ง
<laughs> ตีสามนะ
เออตีไม่ใช่ตีสามมันจะตีสี่แล้วไม่รู้ตอนนั้นน่ะ
อ๋อตีสี่
เออ พอเดินไปศาลาเอ้าหลวงพ่อวิริยังมานั่งสมาธิอยู่แล้ว
<laughs>
นั่งตอนนั้นสมัยนั้นนั่งมุ้งนะ
ครับ
ยุงมันเยอะ
อ๋อมุ้ง
มุ้ง
มุ้งใหญ่ๆเป็นห้อง
มุ้งใหญ่อะพระเนรกับไปนั่งกันในมุ้งมันก็ยุงมันเยอะเจ้ามือ นั่งสมาธิกันในมุ้ง
ยุงตัวไม่เป้งเลยผมไปนอน
เออ
มันเป็นไอ้ตรงคลองอ่ะเขาเรียกอะไรลำกระโดนใช่ไหมอ๋อเมื่อก่อนเรียกคลอง
มันเป็นคลองสมัยก่อนคลองมันเป็นท้องทุ่งนา
หูยุงรู้ ไม่ได้
เปิดถึงไป เอ้า ไปเปิดไปเข้าไปนั่ง ไม่ค่อยเปิดมุ้งดูนะ ตัวท่านจะดู ไม่ไม่ก็ไม่ดูไม่ดูแล้ว มันคงจะรู้
รู้
เนนี่มันไม่ดูแล้ว
เห็นไหม เราเข้าไปยังค่อยๆเลย
เออ ไม่ค่อยเปิดมุ้งแล้วเรา
ยิ่งยิ่งนั่งสมาธิอีก
เออสมาธิแล้วเข้านั่งสมาธิ
หลวงพ่อพานั่งกี่โมงตีตีสามครึ่ง
ตีสามพอดีนะ
ตีสามพอดีใช่ไหม
สามพอดีนั่งชั่วโมงนึงนั่งสองชั่วโมงนะ ตีสามตีสี่ถึงตีห้า
ตีสี่ด้วย
อะไรนั่น ชั่วโมง
ไม่ไม่ใช่ธรรมดา
แล้ว
ครับ
ไม่เคยไม่เคยขาดทำวัดสมัยก่อนนะเช้าไม่เคย บางทีมันก็หลับไปบ้างเกินไป
ครับ
ทีนอนดึกเนี่ย
ดี
นอนดึกนอนดึก
เจ็ดชั่วโมงสามชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงว่า
เจ็ดชั่วโมง นี่นั่นก็คือ นี่ นี่นั่นก็คือ ได้ นี่ นี่นั่นก็คือ
ไม่ใช่ อันนี้ไม่อย่างนั้นคือหรอก แต่ว่า
สมัยก่อนอ่ะตอนตอนที่หลวงพ่อฟิตฟิตอ่ะ
สมัยก่อนนี่ยังร่างกาย
ฟิตฟิตอ่ะ
แข็งแรงนั่ง
ใช่ไหม
อะไรก็
นาน
เนี่ยตอนในพรรษาอยู่วัดธรรมมงคลก็ถือเนตรธิกัน พ่อทำพานั่งพาทำ
ตอนนั้นมีถ้ำไหม
นะ
ถ้ำยังไม่มีใช่ไหม
ถ้ำโอ้ทำอยู่เพิ่งมาสร้างที่หลัง
ที่หลังใช่ไหม
สมัยก่อนนี่
นั่งศาลา นั่งหรอพ่อ
ปีศูนย์เจ็ดศูนย์แปดนู้น
อืม นั่งศาลา
สร้างศาลาสร้าง
ศาลาแปดสี่นะชั้นสอง
ศาลาแปดปีนั่นสร้างศูนย์เจ็ด กลับมาจากถ้ำแล้ว กลับมาจากถ้ำเขาจาที่มาสร้าง ตอนที่ไปเขาจานั้นไม่สร้าง กลับมา
เขานั่งอาจารย์นั่งอาจารย์
คือ
นี่คือนี่คือ ขอ
นี่เป็นนั่งอาจารย์ทำใช่ไหม
แต่ทำ
มันเป็นมันเป็นอะไรเหรอ
มันคือเนี่ยมันคืออะไรนั่นน่ะ
เป็นสื่อไม่ใช่สื่อนะ
คือนั่นน่ะนั่นน่ะ
เนี่ย
เออคือไว้นั่นน่ะเนี่ยไว้นั่นน่ะ
พอพออีกคนเลย เราได้ไง
ว่าตอนนั้น มันถือในสติกันวันพระ
ในแต่ที่ไง นั่งแล้วนั่งหลับเรื่องนี้หลวงพ่อแก้ นั่งหนังสือจะได้ไม่หลับ
ไม่กล้าหลับหรอก
แม่รู้ รู้เลย
ไม่ได้หลับได้ไม่กล้าหลับได้
หลับมาแล้วไม่รู้
หลับมากันตกมาคอหัก ระวัง
แล้วหลวงพ่อวิยังรู้ได้ไง
นะ
รู้ได้ไงหลวงพ่อขึ้นไปนั่ง
ไม่ได้บอกท่านหรอก
เออแล้วท่านรู้ได้ไง ท่านรู้ป่ะ
ไม่รู้เราไม่ได้บอกท่านไม่ได้บอก
อ๋อไม่รู้อ่ะ นึกว่าหลวงพ่อรู้
ไม่บอกกันเดี๋ยวก็โดนดุสักคำอีก ตายเองดังมาที่มันทั้งไทย
อาจารย์ทำโดน โดนอีกใช่ไหม
โดน อันนี้ไม่ได้บอกก็ท่าน นั้นตาราง
ก็มีอะไรสนุกสนุกเยอะนะสมัยก่อนนะพ่อนะ
เออตอนนั้นเนี่ยมันสร้างศาลามันมีหนังร้างนะทำหนังร้างแล้วยังไม่ได้มุงหลังคา ทำโครงโครงไว้แล้ว หลังคายังไม่ได้มุง
ของหลวงพ่ออยู่ไหนกุฏิ
นะ
อยู่กุฏิเก่าอ่ะอยู่ช่วงไหน
โอ้ยไม่รู้มันไหลก็ติดย้ายไปเรื่อย
ข้างในเลยไอ้ตรงพระโยกข้างหลังหลัง
หลังเนี่ยตอน
ที่เป็นสวนนะข้างหลังนะ
เออสวน
ติดคลองไหม
ติดคลอง
อ๋อติดคลองอยู่ข้างหลังเลย
เออ
ตอนนี้ก็ทำเป็นสวนสาธารณะ
ติดคลอง
อยู่ข้างหลังเลยนะ
เปลี่ยนไปเรื่อยบางทีก็เปลี่ยนไป
เพราะตอนหลังเขา ก่อนที่ทำสวนเราทำเป็นสวนกล้วยกล้วยไปปลูก กล้วยที่เขามาทำเป็นต้นพระป่าลักขีอ่ะ
เมื่อก่อนมันไม่มีหรอกมันมีแต่ พุงดอกับตะแก
อ๋อ
ปีศูนย์เจ็ดศูนย์แปดนี่ยังไม่มีหรอก
อุ้ยเลยมืดเลยนะน่ากลัว
ตอนนั้นตอนนั้นเงียบตอนนั้นสมัยนั้นเป็นคืนเงียบ
เงียบนะ
สมัยก่อนอยู่ก็ท่านต้องว่องไวด้วย
อะไรนะ
ท่าน ที่อยู่ก็ท่านก็ท่านสมัยก่อนต้องว่องไว
ว่องไว
เออ บางทีท่านจะไปไหนท่านไม่บอกล่วงหน้า
บอกไว้นั่นเลย
เออ แต่พอทานข้าวเสร็จเอ้าวันนี้เราจะไปโน่นนะแม่
เตรียมเลย
จัดของ โอ้ย จับ
ไม่มีแผน
ไม่มีไม่มีบอกล่วงหน้า
เออ
พอฉันเสร็จแล้วถึงบอกวันนี้อ่าแม่เราวันนี้เราจะไปโน่นนะ
เตรียม
เตรียมบาตรเตรียมกวดเตรียม โอ้
ก่อนไปนั่นครบชุดเลย
บริขารครบบาตรกดสมัยก่อนใช้กด
ครบเลย
สมัยก่อนนี่นุ่งลวดยังไม่เคยมีไปไหนมันไม่กดนอน
กดไปด้วย
กดเลย บาตรกดมีทาง
โอ้โห
ว่องไว อัน
ก่อนก่อนที่ท่านเอามาทำนี่ก่อนดูวัดไหน
นะ
ก่อนที่จะมาสร้างวัดธรรม
ใคร
หลวงพ่อวิทยา
อยู่วัดวัดจังหวัดจันทร์
อ่าจังหวัดจันทร์ใช่ไหม
อยู่ อยู่คุ้งอ่ะ
ผงใช่ไหม
วัดดำรงธรรม
อ๋อวัดดำรงธรรม เห็นท่านไปสร้างไปช่วยสร้างวัดอะไรของท่านพระลีอ่ะ ใช่วัดนี้ไหม
หลวงพ่อลี
ของกุ้งมัน
ป่าของกุ้งนะท่านไม่ได้ไม่ได้สร้าง
เออนะ ไม่ไปช่วยไงเห็นมีรูป
ตอนนั้น
ช่วยสร้างโบสถ์
เออหรือไง
ท่านพระลีอ่ะ
ไม่รู้ตอนหลังเนี่ย
รถปักของกุ้ง
กุ้ง
เออของกุ้งใกล้นะ
นะ
ใกล้ไหมวัดวัดตำรวจธรรม
อยู่กันมันในอยู่ไกล
ไกล อันนี้วัด
อำเภอ
ไกล
ป่า
ขลุง
อยู่ตรงเมืองจันทร์
วัดดำรงธรรมอยู่ขลุงอำเภอขลุง
ผมเคยเคยไปอยู่
แต่
แต่แต่วัดไม่เคยไปเคยไปมีธุดงค์ไง
แต่ วัดป่าคงอยู่ตรงเมืองจันทร์
วัดของกุ้งอยู่ในเมือง
ไปอะไรนะพุเตยอ่ะ พุเตยมันถึงก่อน น่าน่าไปเที่ยวเหมือนกันนะจันทบุรี
นะ
น่าไปเที่ยวเหมือนกันนะจันทบุรี
ไม่เคยไปอ่ะ
ไม่เคย
บอกพี่อาร์ว่า
นี่ไง
บอกพี่อาร์ว่าเสร็จงานเราไปเที่ยวโฮมสเตย์ไปแช่ละไปแช่ละ
เออ พาไปนี่ไงวัดวัดดำรงธรรมเนี่ย
อ๋อ
วัดที่หลวงพ่อจันทบุรีอะไรเนี่ย
อ๋อ
ตามรอยหลวงพ่อวิยัง
อืม
ผมยังไม่เคยไปเลย
มีวัดดำรงธรรมกับวัดคงศรีไร่สองวัด
แต่วัดอะไรนะครับ
คงศรีไร่อยู่แถวเขาสมาว
โฮมศิลา
ชื่ออะไรนะ
ก็คือที่ไร
กรุงศรี ที่ที่หลวงพ่อไปสร้าง
แม่สร้างคงศรีไร่วัดหนึ่งแล้วก็วัดดำรงธรรมสองวัด
แล้วเลยไปวัดนี่ไงสันติธรรมสถิต เออ ก็อยากไปอยู่นะ
พาพาลูกที่กรุงเทพไป ที่มาก พาลูกโฮมสเตย์อยู่นั่นแหละ
โบสถ์โบสถ์พันล้านอ่ะจะไปดูได้โบสถ์พันล้านผมทำบุญเรื่อยๆนะ
เคยไปครับบวชตอนนั้นเขา
ปู่บุญส่ง
เออใช่ตอนนั้นเขามานิมนต์พระทางปราจีนเลยนะไปสอน
ใช่
พระทาง
ก็ก็พระวัดวัดศรีอ่ะไปสวดอะไรถอนอ่ะ
จะถอน
มันจะไปโอ้โหเยอะหลายร้อยอ่ะ
เป็นพันเป็นพันโบสถ์ใหญ่
ไปพัน เขาโบสถ์มันรอบไง
เออโบสถ์ใหญ่ตรวจถอนเนี่ยต้องยืนรอบเลย
ใช่
หนึ่งเวร แต่โบสถ์อย่างนี้
ใช่
ชั่วโมงเดียวก็เสร็จ
ครับ
โบสถ์นั้นมันใหญ่ต้องใช้พระพระเยอะ
ใช่ โอ้โหเป็นพัน
แต่ท่าน ท่านจะสวดทั้งข้างล่างทั้งข้างบนเลยนะ
ใช่สองชั้น
ในอาจารย์สวดรอบเลยอ่ะ
ครับ
เรียนเรียน
เขาเรียกอะไรนะวิวิคำสีมาเหรอ
อืมดีมา
ปักหมุด ไว้ทำสังฆกรรมใช่ไหม
เขตเขตเขตสีมาเขตสีมา
เขต แล้วเสร็จพอไอ้นั้นเสร็จก็วางพระพุทธนิมิต
เออเขตสีมานะเขตสีมา
ใช่ไหม มาเยอะไหม
นะ
ถอนถอนโบสถ์วัดธรรม
มาวัดนี่ก็มาเป็นร้อยนะ
เป็นร้อยเลย
เนี่ยวัดธรรมมงคลอ่ะ
โอ้โหวัดธรรมคน
วัดธรรมมงคลมารถบัสมาเป็นคันเลย
โอ้ยเป็นร้อย ในรูปดูไม่เยอะนะ
โอ้เป็นร้อย
ในวิดีโออ่ะ
เนี่ยเป็นร้อย
โอ้ นั่นก็พักเยอะแล้วนะ
นั่นท่าแยกเลยนะ ใช่ท่าน้อยแต่นานมามันก็ไม่ต้อง
เนี่ย
ใช้เวลา น้อยลง อืม